เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A อมูเลตคิดถึงชุดยูนิฟอร์ม คิดถึงรัตนบดินทร์กาเมนต์ คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำคลาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ
ยายบอกว่า เป็นร่างทรงหลวงพ่อโสธร
มีจริงๆเหรอเอางี้ดีกว่า เคยได้ยินแค่แบบว่าเขาพูดถึงว่าตำหนักหลวงพ่อโสธรร่างทรงหลวงพ่อโสธร
แอร์ได้กลิ่นความตายได้กลิ่นคนตายในบ้าน
คือ
อสุรกาย
อสุรกาย
ใช่ไหมคะ
มีการแปลงร่าง
ใช้คำว่าอสุรกาย
โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ
โอมัตคายาโชโอมัตคายาโชเคยเห็นหลวงพ่อโสธรบ้าง โอมัตคายาโชโอมัตคายาโช
โลกัสสนาขันจวินายกันจตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพ
ตอนนี้ท่านมาแล้วเหรอ
อยากให้พวกเราเนี่ย มาช่วยคุณยายไหม
พ่อโสธรเป็นผู้สั่ง นี่พ่อมองดูซิว่าพ่อไหม
ครับ
พ่อไหม
ครับ
พ่อเปล่า
ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้นี่เราอยู่กันแถวแถวจรัญสนิทวงศ์นะมาพร้อมฝนอีกแล้วครับ
ค่ะ
แล้วไม่ได้มาพร้อมฝนอย่างเดียวผมมาพร้อมพี่พศด้วย
ค่ะ
วันนี้นะฮะเรื่องราวผมบอกเลยนะครับว่าไม่หนักไม่เรียกพี่พศนะ <laughs> เรื่องราววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ คุณยายท่านหนึ่งซึ่งถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องร่างทรงหลวงพ่อโสธรเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเคยไหมครับ เรางงมากเลยผมได้ยินคำนี้ครับจากรายการขย่มขวัญคืนสยองซึ่งคุณแพนเนี่ยโทรมาเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วผมแบบเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
พระนะ
เออใช่ใช่
และเป็นพระพุทธด้วย
ใช่
ใช่
และเป็นร่างทรงของพระพุทธอีก
ใช่
อันนี้แบบโอ้ยไม่เคยเจอปกติเราเคยเห็นแต่เทพ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเคยเห็นแต่เทพแต่ไม่เคยเห็นพระลักษณะแบบนี้คราวนี้ครับคุณยายท่านนี้เนี่ยเป็นร่างทรงเมื่อ62ปีที่แล้ว
ใช่
เคยเป็นแสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแล้วเหรอพี่เจ
ไม่ได้เป็นครับแต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ติดตัวอยู่คุณยายอยู่เนี่ยคือคุณยายมีหลายบุคลิกครับ
อืม
มี character เยอะแยะมากมายอาทิเช่น อ้าววันนี้จะกินข้าวนะเอ้ยอย่ากินสิเอ้ยเราต้องกินได้แล้วเนาะอ้าวจริงเหรอโอ้อะไรแบบนี้
มุขมายะคูวาค่ะตีก็สักยาขามามามาโก พ่อส่งลูกศิษย์มาช่วย สาธุ ดูนี่แกดูอย่า เป็นไปรอดวะ
แม่ติ๋มเขาเป็นห่วงยายหยีทุกคนเป็นห่วงยายหยีเพราะว่าอาการยายหยีตอนนี้คือเห็นเลยว่าทะเลาะกับผัวบ่อยมาก
ไม่เป็นไร
มีอยู่ประมาณ 3-4 บุคลิกในตัว ก็เลยคิดว่าสิ่งที่อยู่กับคุณยายเนี่ยคืออะไรทั้งที่ตัวเองเคยเป็นร่างมาก่อน และณสถานที่ที่คุณยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือตำหนักที่เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่างทรงทำกัน นั่นก็คือ ปัดเป่าไล่ของ ทำเสน่ห์ให้คนกลับมารักกันอะไรต่างๆนะเยอะแยะมากมายเลยทำให้คนที่อยู่ณสถานที่อย่างนี้รู้สึกว่า เฮ้ยหรือว่าทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วย้อนกลับไปถึงคนที่บ้าน
อืม ค่ะ
เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องแค่คุณยายเท่านั้นที่เจอปัญหานี้ ตัวลูกๆหลานๆก็โดนครับอ่ะเรื่องราววันนี้นะผมบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆก่อนที่จะไปฟังต่อเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
อืม ขอขอบคุณ A Amulet ค่ะ
เครื่องรางของขลังนะฮะที่เขาบอกว่าของเขาเนี่ยสายขาวนะนึกถึงนี่เลยฮะ A Amulet นะ
ใช่เลยค่ะ
เขามีอะไรบ้างนะสร้อยข้อมือนะฮะ
สร้อยข้อมือ
เป็นหินที่บอกเลยนะเพราะว่าเหมาะกับคนนั้นๆเกิดวันจันทร์เขาก็จะมีหินสำหรับคนวันจันทร์
อ๋อหินปีหินเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมาะคนนั้นเลยโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
อะไรแบบนั้นแล้วของเขาเนี่ยเขาใช้ของดีด้วย
ค่ะ
และราคาจับต้องได้ครับลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะที่เพจ A Amulet ครับผม
รัตนบดินทร์การเมนต์ครับ
รัตนบดินทร์การเมนต์นะฮะเขาเป็นชุดยูนิฟอร์มนะ
ค่ะพี่
แล้วเป็นชุดยูนิฟอร์มนี่มีทุก section เลย
ใช่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านคนขับรถผู้บริหารคนทำงานหรือไม่ว่าจะเป็นชุดแบบว่าเสื้อยืดสกรีนเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่รัตนบดินทร์การเมนต์ครับผม
อืม
ขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดครับ
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จำเป็นต่อร่างกาย B6 และ B12 นะฮะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยเขามี
ใช่
TikTok Challenge ได้อะไรเงิน 1,000 บาทแน่
โอ้โหอยากได้อะพี่เจ
ทำไม่ง่ายเลยครับเพียงแค่คุณเนี่ยถ่าย TikTok เนี่ยโดยมีเครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดอยู่ในเฟรมด้วยถ้าถูกใจรับไปเลย
อ่าฮะ เอ้ย
1,000 บาทและแจกทุกวันตอนนี้นะเขาสามารถซื้อออนไลน์ที่
โอ้
Thailand Postmart ได้และที่เคาน์เตอร์ทุกสาขานะฮะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะที่
ค่ะ
Facebook Commando Energy Drink Thailand Commando ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำครับผม
ขอขอบคุณ Caritex เสน่ห์รถเสน่ห์คุณค่ะ
Zoom X by Caritech นะฮะนี่เลยช่วงหน้าฝนแบบนี้เหมาะมากๆคุณควรจะต้องทำอะไรเคลือบรถ
อือหือ ใช่ทำความสะอาดรถทั้งภายในและภายนอก
ใช่แล้วนอกจาก Zoom X by Caritech แล้ว
ค่ะ
ในบ้านกลิ่นเหม็นไหมในรถกลิ่นเหม็นไหมถ้าเหม็นนะฮะนี่เลยฮะแครี่ครับแครี่เป็นสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศช่วยดับกลิ่นอับไม่พึงประสงค์นะฮะให้ความหอมสดชื่นทำจากหัวน้ำหอมชั้นดีจากต่างประเทศมีอยู่ 3 กลิ่นด้วยกัน
ค่ะ น่าซื้อมาก อืม
เข้าไปซื้อได้เลยทุกที่ที่โลตัสทุกสาขานะฮะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่
ค่ะ
www.caritech.net หรือสั่งซื้อได้เลยที่ Line ID @caritech ครับผมเจ้าของเรื่องครับเชิญคุณแพนครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับคุณแพน
ทางนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแพนเนี่ยเป็นสะใภ้ที่บ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็โทรไปเล่าในรายการ ขย่มขวัญคืนสยองคราวนี้แฟนมีอาการชักเดี๋ยวก่อนที่จะเล่าถึงเรื่องแฟนมีอาการชัก บ้านหลังนี้เนี่ย เคยเป็น
เคยเป็นตำหนักมาก่อนค่ะ
ตำหนักอะไรครับ
เป็นตำหนักหลวงพ่อโสธรค่ะร่างทรงหลวงพ่อโสธร
ร่างทรงหลวงพ่อโสธร
วันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะก็ฝันเห็นเป็นผู้หญิงอะค่ะเข้ามาค่อมเราที่ที่นอนแล้วก็ตบตีเราอะค่ะพอเล่าให้คุณยายฟังคุณยายก็เป็นเสียงผู้หญิงสาวอะค่ะก็คือเหมือนกับมีอะไรอยู่ในตัวแกแล้วก็พูดกับเราว่า นี่แค่เริ่มต้นนะ
ยายบอกว่าเป็นร่างทรงหลวงพ่อโสธร
เมื่อก่อนเขาเปิดตำหนักเป็นร่างทรง
แล้วก็จะมีคนลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมาก แล้วก็จะมีคนทำพิธีให้
มีเมื่อคืนคุยกันเรื่อง ประมาณนี้ของยายครับ พอเข้าเรื่องเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆฟ้าร้องฝนตกหนัก พอหยุดพูดปุ๊บเงียบกริบเหมือนฝนไม่ตกเลยครับ
จะสวดเหมือนสวดภาษาเทพอ่ะ อันนี้แม่ก็ไม่เข้าใจอ่ะภาษาเทพอ่ะ
มีจริงๆเหรอเอางี้ดีกว่า เคยได้ยินแค่แบบว่าเขาพูดถึงว่าตำหนักหลวงพ่อโสธรร่างทรงหลวงพ่อโสธร ซึ่ง ผมไม่รู้นะเอาทางพุทธก่อนคุณออฟ
ไม่ต้องบอกว่า ถ้าเคยได้ยินแบบสายหลวงปู่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะได้ยินหลวงปู่ชัยมงคลเนาะแต่ว่าหลวงปู่ชัยมงคลจริงๆแล้วก็ไม่ใช่พระไง
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
เขาก็เป็นเหมือนพระภูมิองค์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยไม่เคยจริงๆ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเป็นพระไม่รู้ว่า ไม่มีความรู้ว่ามันสามารถจะลง
พระพุทธเนาะอ่า
ใช่ใช่เพราะพระพุทธโสธรก็คือพระพุทธรูปอ่ะมัน
ไม่เคยได้ยินนะ
นะเออใช่
ผมก็ไม่เคยได้ยินนะ
ครับ
แต่ผมก็ไม่เคยได้ยิน แต่ด้วยความที่ว่า มันอาจ จะเป็นอะไรชนิดหนึ่งก็ได้อันนี้ก็ต้องน่าลองพิสูจน์ดู
ครับ อันนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่อยู่กับคุณยายเนี่ย
น่าลองพิสูจน์ดู อืม
ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่หลวงพ่อโสธรหรือเปล่าหรือเป็นอะไรกันแน่เพราะหลังจากนั้น62ปีผ่านไป เอฟเฟกต์นั้นกลับมาครับ คุณยายเริ่ม
เริ่มพูดคุยคนเดียวค่ะ
ยังไงครับเป็นยังไง
ก็คือเหมือนกับเวลาคุณยายล้างจานอย่างเงี้ยค่ะก็จะ เถียงกันซ้ายขวาค่ะ
มีตัวร้ายตัวดีอย่าง
แล้ว
เหมือนใน
เงี้ยเหรอ
ก็คือแบบเถียงกันแบบซ้ายขวาแบบอย่ามายุ่งนะ
หนังเลย
อ๋อ
อย่ามายุ่งกับร่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะแช่งให้ธรณีสูบเลยเหมือนกับแกพูดกับผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทะเลาะกับผี
อ่าฮะ
จนแม่ค่ะต้องแบบตะโกนออกมาว่าเฮ้ยเลิกทะเลาะกันได้แล้วยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่คือลูกของคุณยายอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
เราก็ถามแม่ว่า แม่ ไอ้ที่แม่เถียงกับ สิ่งที่มองไม่เห็นมันคืออะไร แม่บอกว่า เถียงกับผี ผีที่มัน มาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าอ้าวแล้วแม่รู้ได้ไงมันเป็นผี แม่ได้หูทิพย์มา เขาว่าอย่างนั้น บอกหูทิพย์มาแม่ได้มาจากไหน ก็บอกว่าได้มาจาก หลวงพ่อโสธรระหว่างนี้แบบมันมาบอกว่ามันจะมาขอเกาะเกี่ยวบุญที่ล่าง มาขออยู่15 ปี แต่ตอนนี้มันไม่ยอมไป เขาว่าอย่างนั้น
แล้วคุณยายก็เปลี่ยนโหมดเป็นหลวงพ่อช่วยลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนแสดงละครอยู่กับตัวเองเหมือนดูละครวิทยุอะ
<chuckles>
เล่นอยู่คนเดียวตุ๊กตักตุ๊กตักหลายเสียงป๊บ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 
ที่มันไม่ใช่ก็คือเหมือนกับ มันมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับคุณแม่เกษียณตอนอายุ61ปีอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเกษียณไป1ปีก็น้ำหนักลดลง10กิโลอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่เป็นโรคไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะ
มีไมเกรนค่ะเป็นโรคไมเกรนมา30ปีค่ะ
มีไมเกรน แต่ทำไมถึงต้องเป็นตอนเวลาที่อยู่บ้านหนักๆพอเกษียณแล้วก็จะอยู่แต่บ้าน่
ใช่ค่ะ ซึ งตอนเกษียณนะคะคุณแม่ก็กินปกติไม่ได้ออกกำลังกายก็คือ
อ่าฮะ
นั่งอยู่บ้านก็คือแบบเป็นคนแก่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยค่ะแต่น้ำหนัก
ครับ
น้ำหนักลง
ลดแล้วก็สุขภาพก็คือแย่ค่ะเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือผลที่เกิดจากคุณแม่
ใช่ค่ะ
สองเกิดจากใครครับ
ก็แฟนนะคะก็คือแฟนเขาชอบท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
ทำให้วันที่เขาไปท้าทายบอกอีกคืนนึงอะค่ะก็คือเขามีอาการชักตอนตี 2อะค่ะ
อืม
ที่เขาเรียกว่าโรครำชักอะค่ะคือหลับอยู่ดีๆแล้วก็ชักค่ะตา
อ่าฮะอันนี้เป็นโรคทางการแพทย์
การแพทย์ภาษา
ใช่
การแพทย์ก็จะเรียกว่ารำชัก
แฟนก็เหมือนกับไปคุยกับยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า ไปท้าทายว่าแบบถ้าเกิดว่า แน่จริงก็ออกมาคุยกันนี่มันบ้านคนมันไม่ใช่บ้านผีอะไรอย่างเงี้ยคืนนั้นเขาก็มีอาการชักเกร็งตอนตี 2อะค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้สงสัยอะไรแต่วันนั้นดันมีเรื่องของการไปต่อว่า
ใช่ค่ะไปต่อว่า
ไปท้าทาย
ท้าทายก็เลยเฮ้ยเกิดอาการเลย
ใช่
แล้วก็เป็นอยู่หลายครั้ง
ก็เป็น
จนไปพบแพทย์
เป็นช่วงที่เขาจะเว้นไปนานๆแล้วพอช่วงวันโกนเขาก็จะเป็นค่ะเขาจะเป็นทุกวันโกนค่ะ
อ่าฮะมาถึงสะใภ้อีก
ค่ะ ก็ฝันเห็นผู้หญิงผมยาว
อันนี้คือคุณแพนเองนะไม่ต้องบอกลักษณะก็ได้ครับฝันเห็นดวงวิญญาณหนึ่ง
และก็ ค่ะ ใช่มาทำร้ายเราค่ะและตื่นขึ้นมาก็คือมีรอยตามร่างกายจริงๆค่ะ
อ่าฮะ อ่า
รอยคือเป็นรอยจ้ำหรือรอย
เป็นรอยเนี่ยค่ะเป็นรอยจับเป็นรอยนิ้วมือค่ะ
อ๋อเป็นรอยจ้ำ
อ่าฮะเดี๋ยวเราดูก่อน หันกลับไปดูครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ1ไร่กับอีก1งานคุณเห็นอะไรบ้างครับ คุณอ๊อฟ ไม่เห็นอะไรเลย
อืม
จริงเหรอ
จริง
ไปกลับบ้าน
<chuckles>
<laughs>
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีไง
ครับ
คือบางที
คือมองรอบๆตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ คือมันไม่เห็นแต่ถามว่ามันมีไหม
ครับ
มันรู้สึกว่ามี
รู้สึกแต่มันแปลกมากที่มันไม่โชว์
มันไม่ใช่มันไม่แสดงอ่ะ
แปลกมาก
ไม่โชว์ตัว
แปลกมาก ใช่
อืมอืม
อ่าฮะ
แอร์ได้กลิ่นความตายได้กลิ่นคนตายในบ้าน
อืม
กับมีคนเจ็บป่วย ตลอดเวลา
อืม
เขาบอกอย่างเงี้ย
อืมฮึใครบอก
ไม่รู้
เสียงผู้หญิงผู้ชายหรือมาเป็นภาพ
ทั้งสองเสียงเป็นคนแก่ทั้งคู่
อืม
พูดสลับกัน
อืมฮึพี่พศครับ รู้สึกถึงอะไรบ้าง
คือเล่าก่อนจะมาเหมือนเดิม
ครับ
ผมจะมีอะไรที่แปลกๆเหมือนกันอ่ะ
อือฮึ
ผมเห็นเหมือนกับว่ารู้สึกมันเป็นผู้หญิงแก่ผมขาวอะยาวๆแก่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม
แล้วที่มาเนี่ยที่มองแล้วก็อย่างที่ออฟพูดเมื่อกี้ครับมัน
คือไม่เห็นน่ะ
ไม่มีอะไรแต่ผมเดินมันผมไปสัมผัสอะไรได้บางอย่างเหมือนกันแต่ละจุดแต่ละจุด
ครับ อ่าฮะ
คือมันเหมือนกับว่ามันอุบอะ
มันอุบ
อุบรู้จักคำว่าอุบไหม
อุบมันแบบว่า
ปิดแอบอะ
อ่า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 
เฉพาะจุดไงเฉพาะจุดของมัน
ก่อนมาฝันเหมือนกัน
อ่า
ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวแต่คือตอนนั้นอะในฝันอะคือเห็นว่าเราฝันอีกทีนึง
อ่า
คือเรานอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนจะมีมุมห้องอะแล้วก็มีเงาผู้หญิงผมยาวมากๆมาหา
อ่า คุณบอกผมได้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดสีอะไร
เป็นเงามืดเลยพี่เจคือปิดไฟหมดในห้องนอนอยู่ในห้องปิดไฟแล้วก็เป็นเงามืดแต่ที่เห็นชัดเลยคือผู้หญิงสูงผมยาว
อ๋อเป็นเงาเป็นเงาโอเคโอเค อ่า อ่า
ผมยาวมากๆด้วย
ครับ
คือเป็นลักษณะเดียวกับที่หนูฝันว่ามาทำร้ายร่างกายหนูค่ะ
อืม
คือผมยาวเลย
ผมยาวสูงๆค่ะหุ่นดีค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
มาแบบดำๆค่ะ
ใช่เป็นผู้หญิงหุ่นดีเลย
เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องการให้
ลุก
คนเห็นผีบอกมาพอใช่เราค่อยๆเปิดไปทีละเรื่องไปทีละเรื่อง
ขนลุก
หนูก็คุณลุง
ขนลุกจริงนะขนลุกจริงนะ
ใช่เพราะว่ามันแบบมันตรงมากคือฝันวันนั้นตอนนั้นน่ะก็คิดแค่ว่า
อ่า
สงสัยคงคิดไปเองหรือว่าแบบ
ครับ
อะไรก็ไม่รู้อะไรแล้วแต่ไม่คิดว่าจะเป็นเคสวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะเดินบริเวณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเปิดเป็นห้องให้เช่าด้วย
ค่ะ
ถูกไหมครับซึ่งอันนี้ผมมองก่อนเลยนะว่าปกติเนี่ยเวลาเราเปิดห้องให้เช่าเนี่ย มันก็สามารถที่จะมีคนเอาอะไรเข้ามาได้ตลอดเวลาแต่คราวนี้สิ่งที่เห็นนั่นคือศาลพระภูมิ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้นก่อนนะฮะไปครับ